นางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว ดร.ปกรณ์ อาภาพันธุ์ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สารสนเทศ หรือ GISTDA นายเรมี รองแบร์ อุปทูตรักษาการเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย และนายโอลิวิเย่ ชาเวส จาก Airbus ร่วมแถลงข่าวความพร้อมของดาวเทียม THEOS สอง ก่อนขึ้นสู่อวกาศในงาน THEOS สอง Shaping Thailand Future from Space Our Commitment ณ เพียวแบงคอก ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร โดยดาวเทียมสำรวจโลก THEOS สอง ของไทยดวงนี้มีกำหนดการขึ้นสู่อวกาศในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบหกนาที ตามเวลาประเทศไทย ณ ท่าอวกาศยานยุโรเฟรนเกียนาในทวีปอเมริกาใต้ เกียนาสเปซเซ็นเตอร์
ครับก็วันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับ การที่จะส่งดาวเทียม THEOS สองขึ้นสู่อวกาศนะครับ ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจโลกที่ละเอียดสูงสุดของบ้านเราในวันนี้นะครับ คือที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ดาวเทียมดวงนี้ถือเป็นดวงแรกนะครับในรอบ สิบห้า ปีที่ประเทศไทยจะส่งขึ้นสู่อวกาศนะครับ ดาวเทียมดวงแรกๆเลยนะ สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเด็กๆที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับจะไม่เคยมีโอกาสเห็นโอกาสที่จะส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศด้วยตัวเองครับถือเป็นเหตุการณ์สำคัญครับ คือ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยเป็นดาวเทียมดวงแรกที่ ถ่ายภาพดวงแรกของเรานะครับเรียก THEOS หนึ่ง ดวงนั้นเนี่ยเราถ่ายภาพที่รายละเอียดสูงประมาณ สอง เมตรนะครับแล้วก็ สิบห้า เมตร แล้วก็รวมถึงมีถ่ายด้วยเรียกว่า multispectral นะซึ่งแยกแยะวัตถุบนพื้นโลกได้ แต่ดวงปัจจุบันนี้นะครับที่เปลี่ยนแปลงคือเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยศักยภาพสูงขึ้นมากเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังรับถ่ายภาพได้ละเอียดสูงมากกว่าเดิมเยอะเป็น ห้าสิบ เซนอย่างที่เรียนในที่ประชุมเมื่อกี้ที่ออกแถลงข่าวเมื่อกี้นะครับว่า ห้าสิบ เซนเนี่ยเห็นได้รถหนึ่งคันหนึ่งคันเลยรถเป็นคันๆเห็นต้นไม้เป็นต้นๆนะครับ รถหนึ่งคันเนี่ยรู้เลยว่ารถสีอะไรรถรถกระบะหรือรถบรรทุกหรือรถเก๋งนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวบนพื้นโลกได้อย่างดีครับประโยชน์เนี่ยนะครับอันแรกเรานึกถึงประชาชนเลยนะครับอันแรกเลยนะทำยังไงให้ประชาชนเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับอันแรกเราเราติดตามเรื่องการปลูกพืชการเกษตรได้นะครับเราติดตามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพืชได้ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการวางแผนว่าถ้าเรารู้เรื่องดินนับรู้เรื่องน้ำรู้เรื่องพืชเนี่ยทำให้เราวางแผนว่าจะปลูกพืชอย่างไรถึงจะลงทุนน้อยที่สุดและได้ผลประโยชน์มากที่สุด อันที่สองนี่นะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาตินะครับ เกษตรกรเนี่ยอาจจะได้รับความกระทบผลกระทบจากภัยธรรมชาตินะครับน้ำท่วมนานไหมการติดตามการเยียวยานะครับการช่วยเหลือประชาชนทำอย่างไรนะครับ เรื่องของพืชอีกเช่นกันนะครับเราติดตามเห็นพืชเป็นต้นๆเราจะแยกแยะว่าพืชคือพืชอะไร สภาพพืชเป็นอย่างไรตรงนี้นะครับทำให้เราได้รู้ได้ว่า พืชแต่ละแต่ละต้นเนี่ยมันเก็บกักคาร์บอนได้เท่าไหร่อันนี้จะนำไปสู่เรื่องของการ carbon neutrality เรื่องของการคาร์บอนเครดิตอันนี้จะนำสู่ เรื่องของการทำการค้าได้ในอนาคตได้อีกมากนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ การที่เรามีดาวเทียมละเอียดสูงมากเนี่ยขนาด ห้าสิบ เซนเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถจะอัปเดตข้อมูลแผนที่ได้ละเอียดสูง สูงมากๆจริงๆนะครับ ทุกๆปีปีครึ่งเนี่ย เราจะอัปเดตแผนที่ได้ด้วยตัวเองนะครับทั้งทั่วประเทศเลยนะครับพอนึกถึงภาพว่าถ้าเราเห็นภาพที่ละเอียดสูงมากๆประมาณ ห้าสิบ เซนหรือประมาณรถเป็นคันๆเนี่ยทุกๆสองปีทั่วประเทศเนี่ย รัฐบาลสามารถที่จะใช้ทำอะไรได้มากมายมหาศาลในการบริหารประเทศ
คือต้องเท้าความ THEOS หนึ่งก่อนนะคะ THEOS หนึ่งเนี่ยมีความละเอียด ระดับที่มองเห็นบ้านเป็นหลังๆได้นะคะ คือ สอง เมตร แต่ว่า THEOS สองเนี่ยเรามีการพัฒนาจนมีความละเอียดถึง ห้าสิบ เซนนะคะ ซึ่งก็คือเห็นต้นไม้เป็นต้นๆ เห็นรถเป็นคันๆได้ ซึ่งก็จะมีประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้อย่างละเอียดขึ้นนะคะ แบบใน Google Map ที่เราเห็นนะคะ ต้องจริงๆต้องเรียนว่าประโยชน์เยอะมากนะคะ พูดไม่หมดแต่ว่าเอาว่าหลักๆเท่าที่คิดได้ประโยชน์สาธารณะนี่นะคะ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของภัยพิบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝนตกหนัก น้ำท่วม ฝนไม่ตก ภัยแล้ง ภัยไฟป่านะคะ สัตว์ป่าเกิดอันตรายขึ้นมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย นอกจากจะเหมือนแจ้งเตือนให้เรามีการเฝ้าระวังแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะวางแผนในการเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนได้นะคะ ว่าจุดไหนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของขาดน้ำ น้ำเกิน ไฟไหม้ สัตว์เสียชีวิตนะคะ ประโยชน์เรื่องต่อมาคือเรื่องของแน่นอนประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศของเกษตรกรรมนะคะ เราก็จะช่วยในเรื่องของเกษตรกรในการวางแผนปลูกพืชผักผลไม้ของเขานะคะ เนื่องจากว่าเราสามารถเห็นต้นไม้เป็นต้นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถนำมาวิเคราะห์เราเห็นเห็นดิน เราเห็นต้นไม้ เราเห็นน้ำ เราเห็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวนาหรือว่าเกษตรกรเนี่ยจะสามารถวางแผนในการปลูกพืชผักผลไม้ของเขาได้ เพื่อให้มีประโยชน์สูงสุดในการส่งออกทำให้ลดต้นทุนได้ราคา ขายได้มากขึ้นนะคะ ประโยชน์เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ยอดฮิต ในประเทศไทยตอนนี้คือปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ซึ่งตัวดาวเทียมเนี่ยสามารถถ่ายภาพให้เห็นตั้งแต่ ก่อนที่จะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่างที่เกิด หลังที่เกิดแล้วเนี่ยนะคะ วางแผนในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ ประโยชน์ข้อต่อมาก็เป็นเรื่องของ คาร์บอนเครดิตนะคะ อย่างที่ได้เรียนว่า เราได้เห็นต้นไม้เป็นต้นๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นเราเห็นต้นปาล์มเราสามารถคำนวณ การกักเก็บคาร์บอนนะคะ ก็จะเป็น เรื่องช่วย carbon neutrality นะคะ ซึ่งเป็นนโยบายรัฐบาลนะคะ แล้วก็ประโยชน์เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของผังเมืองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราสามารถที่จะ ทุกวันนี้กรมแผนที่ทหาร อัปเดตแผนที่เราทุกๆห้าปีนะคะ แต่ตอนนี้จริงๆเราสามารถอัปเดตได้ทุกวันเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ด้วยการที่ว่าเรามีดาวเทียมของเราเองค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีต่างชาตินะคะ สนใจที่จะมาซื้อข้อมูลดาวเทียมจากเรา ซึ่งก็สามารถทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย ก่อเกิดให้เกิดรายได้ได้ค่ะ จริงๆแล้วก็อย่างที่ได้พูดไปหมดแล้วนะคะ มันสามารถทำข้อมูลได้ในเชิงลึกมากๆ แล้วก็สามารถที่จะช่วยทั้งไม่ใช่แต่ภาครัฐบาลยังช่วยภาคเอกชนได้ แต่ว่าที่สำคัญคือในสภาวะทั่วไปเราอาจจะไม่ได้เห็นประโยชน์หรือความแตกต่างมากนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราสู่ภาวะวิกฤต นะคะ เราสามารถมีดาวเทียมของเราเองใช้ได้ ในเวลานั้นทันที เช่นเกิดภัยพิบัติธรรมชาติกระทันหัน เช่นเกิด แผ่นดินไหว หรือว่าเกิดไฟป่า เกิดสึนามิ เกิดน้ำท่วมสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถรอดาวเทียมของคนอื่นได้ เราต้องใช้ดาวเทียมของเราเนี่ยเอามาวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขปัญหา แล้วก็เยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนของเราได้ทันทีค่ะ รายได้รายได้เป็นของ จิสด้าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจริงๆ ถ้าเป็นในราชการเองอ่ะเราก็เหมือนแค่มีแค่ค่าธรรมเนียมนะคะ ไม่ได้ทำในเชิงพาณิชย์นะคะ ยกเว้นว่าจะมีต่างชาติสวีเดนนอร์เวย์
ครับ เหมือนต่างชาติก็ต้อง
ถ้ามีต่างชาติอะค่ะ เราถึงจะเอ่อ
คิดราคาเต็ม
เป็นชาร์จเป็นราคาเต็มนะคะค่ะไม่ไม่ได้ตั้งเป้าถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักเนี่ยคือเราทำเพื่อประเทศชาติพี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยในเรื่องของการ ประโยชน์สาธารณะมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องของการที่สร้างรายได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นผลพลอยได้นะคะค่ะ แต่ต่อไปก็ก็คงต้องต้องพิจารณาดูเรื่องพวกนี้ด้วย แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยดาวเทียมดวงนี้ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงระบบสาธารณะ ระบบสาธารณสุขนะคะ วางแผนในการสร้างรถไฟความเร็วสูง รถเมล์รถไฟฟ้าหรืออะไรทุกอย่างได้อย่างเงี้ยค่ะ